ถ้าเกิดว่า แมนยูชนะจะวิ่งรอบสนาม5รอบ วิ่งเลยครับพี่โอเคนะครับนี่ถึงสนามแล้วนะทุกคนและนี่คือโฉมหน้าสนามที่เราจะวิ่งวันนี้นะครับนู่นดูสวยงามครับผม แต่ ปิดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ปิด วิ่งไม่ได้ทุกคนดู กะจะมาวิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งที่อื่นกันไปโอเคครับผมเดี๋ยวมาวิ่งที่นี่แทนนะครับนี่ระยะทางมันน่าจะพอๆกันนะครับนู่นนะครับ1รอบสนามพอๆกันแหละ อันนี้จะวิ่ง5รอบนะครับมาครับผมของแท้ นี่นะครับประมาณโอ้โหอันนี้ก็เท่าเกือบเท่าสนามหนึ่งพอดีนะ เนี่ยระยะเท่าสนามเลย เนี่ย5รอบนะครับจัดไปก่อนจะวิ่งก็ขอวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ ก็ไม่คิดนะครับว่าจะชนะนะครับโอ้โหคือยากมากเลยอ่ะคือแมนยูอ่ะเป็นรองแมนซิตี้เยอะใช่ไหม แล้วแบบชนะได้อ่ะ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ โอเคนะครับเดี๋ยววอร์มเสร็จเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันนะครับ5รอบ โอเค วอร์มเสร็จแล้วไปกันครับผม โอเคเดี๋ยวจะตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะวนไปทางด้านขวาแล้วก็ไปซ้ายนะครับนู่น let's go จ้าเอ๋ รอบแรกครับผมโอ้โห เหนื่อยมากไปรอบที่2ต่อ เดี๋ยวรอบที่5เดี๋ยวจะถือกล้องไปด้วยครับผมโอเค รอบที่2ครับผมเสร็จเรียบร้อย นี่ขนาด2รอบนะทุกคนโอ้โห มันใหญ่นะ มันกว้างนะ โอเครอบที่3เดี๋ยวรอบ4กับรอบ5เดี๋ยวพาวิ่งด้วยครับผมโอเค see you รอบ3เรียบร้อยครับผม โอ้เหนื่อย ไปวิ่งด้วยกันรอบ4รอบ5โอ้ลืมปิดเพลง รอบ4รอบ5ไปวิ่งด้วยกันครับผม ไปครับทุกคน ต้องวิ่งเบาๆนะครับเพราะว่าถือกล้องอยู่ โอ้ย ก็ไม่คิดว่าจะชนะนะทุกคน คำเดิม แต่เชียร์สุดใจเมื่อคืนโอ้โหกว่าจะได้ลูกแรกมา สุดยอดอะ แล้วก็แมนซิตี้กองหลังพลาดด้วยแหละใครพลาดไม่รู้มงไม่ขาดนะครับจะมงให้อาเตกาโกแมนซิตี้อ่ะ เสร็จกันนะโชว์เลย 1-0 ส่วนลูกที่2นี่ได้จากคอบบี้ไมนูนะครับ คอบบี้ไมนู ยิงสวยอยู่นะรู้สึกว่า assist อะ ได้จากบูโน่ปะ บูโน่ assist ให้ คือคนถามหลายคนนะครับว่าเฮ้ยนัดอื่นๆทำไมไม่เห็นพี่แมนลงเลยพี่แมนลงอยู่ตลอดนะครับ ส่วนมากจะลงใน IG แล้วก็เป็นช่องบอลอีกช่องหนึ่งนะครับ ปกติไม่ได้ลง คอนเทนต์ช่องบอลช่องนี้หรอก จะเป็นช่อง Mister United นะครับอันนั้นคือของพี่แมนเอง เดี๋ยวจะไปลงช่องนั้นครับผม อันนี้ challenge ถ้าแมนยูชนะวิ่ง5รอบ วันนี้ก็มาแล้วนะครับนี่ โอ้ อันนี้รอบที่4ครับผมดูสนาม คือสนามมันปิดไงเมื่อกี้ตอนต้นคลิปอะ สนามมันปิด วันอาทิตย์ ก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับใช้ไม่ได้ ถ้าถามว่าเชียร์แมนยูมากี่ปีแล้วนะครับ เชียร์มาตั้งแต่2000 2004 2005นะครับ ยุคนู่นอะสามประสาน ลูนี่เตเบส โรนัลโดนะ ตอนนั้นชอบสามประสานมากโหด ทันยุคเลยอันกิ๊กด้วยนะ เวสบราวน์เฟอร์ดินานด์วิดิตอะไรเงี้ยสตัมนี่ปลายปีแล้ว ตอนที่พี่แมนเริ่มดูนี่สตัมนี่ ดูได้นัดสองนัดเอง แต่ตอนนั้นยังไม่เชียร์แมนยูอ่ะก็เลยดูแบบผ่านๆมาเริ่มเชียร์ตอนเบคแฮมแบบ รุ่งเรืองเฮ้ยรู้สึกว่าชอบ พ่อหนุ่มคนนี้นะ แล้วก็เป็น FC พี่หมู โอ้แต่ FC หลายคนเลยแหละชอบหลายคนก็เลยเฮ้ย เชียร์แมนยูดีกว่าเว้ย ก็เลยเชียร์ตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมาครับผม ส่วนยุคหลังๆเนี่ย ที่เห็นแฟนๆแมนซิตี้เยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า กระแส แฟนบอลมันจะมา ช่วงที่ทีมนั้นๆเป็นแชมป์นะครับ ถ้าเกิดว่ายุคนี้เป็นยุค ลิเวอร์พูลได้แชมป์ติดกันแฟนบอลลิเวอร์ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ช่วงเนี้ย แมนซิตี้ได้แชมป์บ่อย แฟนบอลแมนซิตี้ก็เลยเยอะขึ้นนะครับ มันเป็นแต่ละปีแต่ละปีไป เพราะว่าเด็ก gen ใหม่มันจะเกิดขึ้นมาครับ เด็ก gen ใหม่ๆก็จะทันเห็นแชมป์ยิ่งเป็นแชมป์ยิ่งชอบนะครับ คนชอบความสำเร็จนะครับ โอเค รอบที่สี่ โอ้ รอบที่สี่ โอ้ไป รอบที่ห้าก็ผมรอบสุดท้าย ขอเดินสลับวิ่งนะครับรอบที่ห้า โอ้ เหนื่อยจริงทุกคน เหนื่อยมาก โอ้ปกติวิ่งนี่วิ่งนิดเดียวนะครับวันนี้ดู5 รอบ ว่าจะไปวิ่งแถวสนามนะครับแต่สนามปิดวันนี้ก็เลยไม่ได้วิ่ง โอ้ ตอนนี้เวลาก็8 โมงนะครับ พระอาทิตย์ก็เปรี้ยงแล้ว เป็นไงแฟนผีเมื่อคืน สุดยอดไหม ลุ้นกันแบบเฮ้ยแมนยูเป็นรองนะแพ้แน่นอน 2-0 บ้าง 2-1 บ้าง 3-1 บ้าง 3-0 บ้าง <laughs> หักปากกาเซียนเยอะเลย ก็เลยดีใจแบบสุดจัดนะครับ มันเป็นรองอ่ะมันเป็นรองเยอะอ่ะ คือถ้าถามว่าชอบทีมอื่นไหมก็ชอบนะครับแต่ เราเชียร์ทีมที่เรารักมากๆไง มันก็เลยแสดงออกมามากครับผม แล้วเราไม่ต้องไปแขวะใครนะครับใครจะแขวะอะไรก็เรื่องของเขา พี่แมนขอเชียร์ทีมที่พี่แมนรักก็พอนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคือสไตล์แบบ มันคนละสไตล์กันอะไม่พูดถึงสไตล์อื่นดีกว่านะครับ สไตล์พี่แมนก็จะเชียร์ทีมรักนี่แหละแล้วก็ไม่แขวะทีมอื่นนะครับ ใครจะแขวะก็แขวะไปนะครับคือทีมทุกทีมมันมีประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของมันนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าแมนซิตี้ไม่มีประวัติศาสตร์นะแมนซิตี้กำลังเขียนประวัติศาสตร์นะดูดิสถิติแต่ละอย่าง แมนซิตี้นี่แบบ ทำลายหมดอะเดี๋ยวทำลายเดี๋ยวทำลายนู่นทำลายนี่ สี่ปีติดก็ยังทำลายแล้วอะ นี่แหละเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์แล้วนะครับมันจารึกเรื่อยๆใครบอกว่าแมนซิตี้ไม่มีประวัติศาสตร์โอ้โห ดูเทียบตอนนี้ดิ แล้วแมนยูมันเป็นยุคที่แบบเปลี่ยนถ่ายโค้ชมาหลายคนนะทุกคน แล้วเราเก็บกดอะแชมป์เราไม่ค่อยได้อะ กับแมนซิตี้นี่เขาได้บ่อยไงเขาก็เลยแบบ เฮ้ยก็ดีใจแหละแต่แมนยูมันนานๆได้ทีปีละถ้วยอย่างเงี้ยก็ยังดีนะครับได้ปีละถ้วย ถือว่ายังโอเคนะ ถ้าถามเรื่องเทนฮากว่าให้อยู่ต่อไหมก็อยู่ต่อได้นะอีกปีนึงจะเป็นอะไรไปครับผม ให้ลองปรับจูนทีมสักหน่อย นะครับ ยังไม่รู้สึกว่า ต้องออกเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยังไม่รู้สึกโอเคเครื่องกระตุกแล้วนะครับมารอบครึ่งอีกรอบนะมาวิ่ง โอ้5 รอบ โห ยังดีนะที่บอกว่า5 รอบตอนแรกว่าจะบอก10 รอบ10 รอบนี่ ซี่แง่แก่เลยนะ แล้วดู มันไม่ใช่ น้อยๆนะทุกคน มันกว้างนะ มันเท่ากับสนามฟุตบอลน่ะดูดิ ดู และ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครบ5 รอบแล้วครับผม <laughs> โอ้ ฉันเหนื่อย และท้อ <laughs> ถือว่าคุ้มนะครับกับวิ่ง5 รอบกับ1ถ้วยถือว่าโอเคครับผมโอเคก็ ทำตามสัญญาที่พูดแล้วนะครับ5 รอบสนามแต่วันนี้มาวิ่งตรง สวนสาธารณะทุยพูดไม่ชัดอีก ตรงสวนสาธารณะนะครับนี่ โอเค แล้วเจอกัน นัดถัดไปซีซั่นถัดไปครับผม see you.